สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานครูหมวกแดงปันยิ้ม โดยหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ได้มาเข้าร่วมโครงการธารน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ณสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานี และในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลโทไพศาลหนูสัง ผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน และกิจกรรมในวันนี้ครับได้มีการรวบรวมสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อส่งมอบความห่วงใยให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ และนี่คือสิ่งของที่เราจะนำไปส่งมอบครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาแดดเดียวจำนวน 1,200 กิโลกรัม และยังมีเวชภัณฑ์ยาจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี และยังมีอาหารแห้งจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานี เหนืออีสานกลางใต้ไขว้แต่ทิศแต่ดวงจิตของเรามิใต้เหนือถิ่นอุบลคนอีสานมิหวั่นเครือ เหนือสุดเหนือใต้สุดใต้เราก็คือคนไทยด้วยกันครับ